สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิก คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีพิจิก ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เรื่องราวตรงนี้เป็นเรื่องราวโดยรวมเนาะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตกดูได้หมดเลยนะ เรื่องราวเป็นเรื่องราวโดยรวมสลับกันได้ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น ใครที่มีความรักดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ เดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกันนะ ก็ดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ใครอยากดูดวงส่วนตัวที่เป็นเรื่องราวของคุณคำถามของคุณ แอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันได้ หรือว่าอยากดูรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวเข้าไปใต้คลิปนี้ค่ะนะ มีรายละเอียดมีราคาค่าครูบอกไว้แล้วเนาะอ่ะใครที่อยากเรียนอ่านไพ่ก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดการเรียนได้นะคะ มาเริ่มกันเลยขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในอดีตที่ผ่านมาสิบถ้วยบางคนอาจจะมีเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือบางคนไปยุ่งกับคนที่เขามีครอบครัวเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะคนมีครอบครัวมาเกี่ยวข้องกับคุณด้วยก็ได้นะไพ่บอกว่า อาจจะเป็นคนอายุน้อยด้วยก็ได้รักอิสระเจ้าชู้มีความแบบ ชอบกำหนดชีวิตตัวเองเนี่ยเขาจะทำอะไรทำตามใจชอบเที่ยวชอบใช้ชีวิตอิสระเนี่ย ถึงแม้จะเป็นครอบครัวกันแล้วก็ยังคงเป็นอย่างนั้นนะไม่มีใครควบคุมได้อาจจะเป็นคนอายุน้อยเลยจริงๆหรือไม่ก็ทำตัวเหมือนเด็กค่ะไพ่บอกว่านะอาจจะมีชาววันพุธหรือชาวราศีกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้คุณพยายามควบคุมสถานการณ์แก้ไขสถานการณ์มาตลอดนะชาวราศีพิจิกแต่คุณเป็นคนที่ค่อนข้าง รับรู้เร็วนะคะแล้วก็ เหมือนคนที่ไวต่อเรื่องนี้แล้วดวงของคุณอะถ้าเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์มันจะเจอเรื่องนี้บ่อยๆนะคู่ของคุณเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีพื้นที่เป็นของตัวเองใช้อิสระเรื่องนี้ขัดแย้งกันอยู่บ่อยๆคุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้อยู่บ่อยๆก็ได้นะชาวราศีพิจิกนะเจอพลังงานแบบนี้บางคนอาจจะเจอชาวราศีพิจิกเองที่ทำกับคุณแบบนี้ก็ได้เพราะว่าดวงคนที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีพิจิกมันจะเป็นแบบนี้บ่อยๆนะพยายามแก้ไขพยายามปรับเปลี่ยนปัญหาแต่มันก็ยังมีเรื่องราวของคนมากกว่าสองคนเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ย The World กับ The Magician ไม่ว่าคุณจะแก้ไขหรือว่าจะพยายามเปลี่ยนแปลงนะเคลียร์พลังงานการเริ่มต้นใหม่แต่มันก็ยังเป็นภาวะแบบเดิมๆเพราะ Wheel of Fortune มันคือโชคชะตาสิ่งที่เกิดขึ้น The World นะอาจเป็นชาวต่างชาติมาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ อืมขอดูเพิ่มนะคะ อืมแล้วคนคนนี้เขาอย่างที่บอกเขามีพื้นที่ของตัวเองเขาจะเป็นคนที่มี safe zone ของตัวเองแล้วก็ถ้ามองแย่เลยนะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวค่ะเอาแต่ตัวเองนะไม่ค่อยแชร์ไม่ค่อยแบ่งปันความรู้สึกเขาจะดีแต่ช่วงช่วงแรกๆค่ะที่คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาเหมือนคุณรู้สึกว่าคนนี้ perfect เลยนะน่ารักน่าเอ็นดูนะแต่นานวันเข้ามันมันเกิดปัญหาค่ะนะฉะนั้น สี่เหรียญมาเป็น The Fool เนี่ยมันบอกว่า อ่าพอนานวันเข้าเขาก็เป็นตัวของเขาเองแบบชัดเจนมากๆนะคะ The Fool คืออิสระที่สุดเที่ยวเก่งนะไปไหนใช้ชีวิตอิสระแล้วก็เจ้าชู้ก็อันดับหนึ่งในไพ่เจ็ดสิบแปดใบนะคะ The Fool เนาะอืมไพ่บอกว่าช่วงนี้อาจจะมีกำแพงต่อกันไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้จากันเท่าไหร่อาจจะเป็นแบบบล็อกบล็อกทางโซเชียลบล็อกทางความรู้สึกนะอาจจะไม่ค่อยสื่อสารกันเท่าไหร่เพราะว่าไพ่บอกว่ามันมีความขัดแย้งอยู่ตรงนี้แล้วไพ่บอกว่าคุณพยายามมากๆพยายามที่จะจัดการและแก้ไขแต่สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนวนอยู่ วนอยู่แบบแบบเดิมๆอะค่ะเนาะอืมทีนี้มาดูค่ะชาวราศีพิจิกนะคะพลังงานให้คุณห้าใบและคู่กรณีของชาวราศีพิจิกห้าใบสวัสดีชาวส่องที่เข้ามาส่องชาวราศีพิจิกนะคะเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นสลับกันได้ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับพวกคุณก็ได้นะคะ อ่ะมาดูพลังงานชาวราศีพิจิกห้าใบ สองถ้วยคิงถือไม้ The Lover มีชาวราศีกุมมาเกี่ยวข้องได้นะฮะ The Lover เป็นรักทางเลือกที่เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ความรักไม่ชัดเจน เจ็ดไม้เท้าเนี่ยแล้วก็สามเหรียญคู่กรณีเป็น The Sun The Sun อาจจะมีคนอายุน้อยจริงๆก็ได้หรือพลังงานของเขาได้เริ่มอะไรใหม่ๆเพื่อความสุขของตัวเขาเองนะ The Chariot ชาวราศีกรกฎมาเกี่ยวข้องได้ The High Priestess นะฮะชาวราศีมีนไพ่ The Chariot คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับทหารคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางไปโน่นมานี่ชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะนักเดินทางต่างๆนะขับรถขับเครื่องบินนะแอร์โฮสเตสอะไรก็ช่างนะที่เกี่ยวกับการเดินทางหรือคนคนนี้ไม่ค่อยอยู่กับที่หรอกนะแล้วก็ The High Priestess เป็นกิ๊กเป็นกั๊กเป็นพลังงานซ่อนเร้นอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะฮะแล้วก็ เออเป็นคนที่เชื่อในเรื่องลี้ลับเชื่อในเรื่องของสายมูต่างๆชอบไปมูตรงนั้นตรงนี้หรืออารมณ์เขาอ่ะจะค่อนข้างขึ้นขึ้นลงลงทำงานในด้านที่ใช้รูปร่างหน้าตาพิตตี้โคโยตี้นะคะอะไรประมาณนี้นะคะ The High Priestess นะอืมเป็นคนที่เหมือนกับ ชอบเข้าวัดแต่ก็อารมณ์ร้อนก็ได้นะคะเป็นคนประมาณอย่างนี้เนาะอ่ะนะเป็นคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์แปดดาบนะคะแล้วก็ The Empress โอ้โหรักรักนี้นะ The Empress แปลว่าคนมาก่อน The High Priestess แปลว่ารักซ้อนหรือว่าคนที่ซ้อนคนอื่นฉะนั้นพลังงานนี้นะอาจจะไม่ใช่คุณแค่สองคนนะอาจจะเจอซ้ำๆมาแล้วก็ได้นะคะพลังงานของเขาเนี่ยของคุณก่อนนะขออภัยของคุณชาวราศีพิจิกได้ไพ่สองถ้วยสองถ้วยแปลว่าความรักคนรักกันนะรักแต่มันเป็นรักที่ไม่เท่ากัน นะคะเป็นรักที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนมีคนหนึ่งพยายามหยิบยื่นความรักให้ อีกฝั่งหนึ่งรับอย่างเดียวแล้วยังลังเลยังไม่กล้าตัดสินใจนะรับทุกอย่างใครให้รับหมดนะแต่ก็ไม่พร้อมที่จะหยุดไม่พร้อมที่จะอยู่นิ่งคุณรู้สถานการณ์นี้ดีแล้วคุณนะพยายามจะพูดและจัดการในเรื่องนี้นะคะจัดการในเรื่องนี้สามเหรียญสองถ้วยมีความรักแต่สามเหรียญมันไม่ใช่รักของเราสองคนมันมีปัญหาอยู่ระหว่างกลางพวกคุณคุณอาจจะพยายามพูดคุยเพื่อไกล่เกลี่ยปัญหานี้หรือจัดการเรื่องเอกสารข้อตกลงอะไรก็ช่างนะในช่วงนี้และอดีตที่ผ่านมาอาจจะมีความพยายามมากๆกับความสัมพันธ์นี้แก้ไขปัญหา จนบางครั้งแก้ไม่ไหวก็อาจจะมีการบล็อกการปิดกั้นกันไปในช่วงเวลาไม่ว่าเขาจะปิดกั้นคุณหรือคุณปิดกั้นเขาอาจจะไม่ได้บล็อกทางโซเชียลยังเห็นกันอยู่อาจจะอยู่บ้านเดียวกันทุกวันแต่เรื่องการพูดคุยการเจรจาการอะไรช่างมันน้อยลงมากๆนะคะ ไพ่บอกว่าคุณเข้มแข็งขึ้นนะคิงถือไม้อยู่ในความคิดคุณเพราะอะไรคุณเจอกับเรื่องราวมาเยอะๆนะคุณก็เลยกลายเป็นคนที่เย็นชาและเพิกเฉยมากขึ้นนะ คนที่มองมอง เขาเรียกว่าอะไรมองออกในเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างพวกคุณอาจเกี่ยวข้องกันในเรื่องของงานธุรกิจหรือว่าทำงานที่เดียวกันเขาอาจจะเป็นคนเก่งในสายตาคุณแต่ว่าความไม่ชัดเจนของเขาหรือการมีตัวเลือกของเขาเนี่ยค่อนข้างทำให้คุณลังเลนะคุณกำลังอยากที่จะเลือกอยากที่จะตัดสินใจคุณก็ทำไม่ได้จะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ถ้ามองว่าให้เขากลับเลือกข้างใดข้างหนึ่ง The Lover รักทางเลือกก็เลือกไม่ได้ฉะนั้นภาวะของคุณนะเหมือนกับคนที่พยายามที่จะใช้เหตุและผลแล้วก็ใช้เรื่องของข้อตกลงการเซ็นเอกสารหรือการใช้พูดคุยไกล่เกลี่ยเนี่ยเข้ามานะฮะในเวลานี้เนาะทีนี้พลังงานของเขาค่ะ The Sun เริ่มความสุขให้กับตัวเอง The Chariot มีความคิดคือ The Chariot เป็นนักสู้นักรบเนาะฉะนั้นการทำอะไรเขาต้องได้ผลประโยชน์เขาต้องได้สิ่งที่เขาเอ่อไม่เขาต้องไม่เสียในสิ่งที่เขาต้องการหรืออะไรไปในนี้คืออะไร จิตใต้สำนึกนะคนที่มาหลังนะคนที่มาทีหลัง จิตอีกด้านหนึ่งนะโฟกัส คนที่มาก่อนด้วยฉะนั้นมันเป็นลักษณะของซ้อนแน่ๆหรือหรือทำอะไรไม่ชัดเจนหรือมีการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันมันแยกออกไปแล้วเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะอดีตมีคนบอกให้เขาแก้ไขเขาก็แก้ไขไม่ได้ให้เขาตัดบางอย่างไปเขาก็เลือกที่จะตัดไม่ได้เพราะอะไรแต่ดาบมันคือการที่คนหนึ่งไม่ตัดไม่ปลงไม่ไม่จัดการเลยค่ะ สิ่งที่แปดดาบมันเป็นก็คือการถูกมัดไว้กับที่หนึ่ง ทั้งที่ที่ตรงนี้ไม่ได้ดีทั้งที่ตรงนี้มันมีปัญหามันมีอะไรที่มันไม่สมควรอยู่ตรงนี้แต่คุณก็ก็แต่เขาก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้ค่ะแล้วก็ปิดหูปิดตาเนี่ยไม่ยอมแก้ปัญหาไม่ยอมแก้ปัญหานั้นออกจากตัวฉะนั้นพลังงานของเขาถึงแม้เขาจะโฟกัสถ้าเขามีครอบครัวแล้วหรือเขามีคนที่เขาเกี่ยวข้องอยู่แล้วจิตใต้สำนึกเขาก็จะมีพลังงานที่มันซ่อนเร้นมันเป็นเงาอยู่นั่นเองค่ะนะอืมอันนี้ก็คือเห็นไหมสว่างนี่ก็คือคนที่มาก่อนคนที่ควรคู่ให้รักคนที่มีการ support ดูแลนะใส่ใจคู่ควรแต่อีกคนนึงก็มาแบบดึงดูดนะมีหรือพลังงานบางอย่างบางคนไม่ได้เป็นเรื่องของ รักสามเศร้านะแต่เป็นบางคนบางเรื่องเกมบางคนติดเกมติดการพนันติดอะไรบางอย่างที่ทำให้ปัญหามันคลุมเครือแล้วเราเอาออกไม่ได้ด้วยนะถึงแม้ว่าจะพยายามโฟกัสสิ่งที่ถูกต้องแต่จิตใต้สำนึกมันฝังไปแล้วนะเรื่องราวของอะไรที่มันเป็นเงาเป็น เป็นซ้อนเป็นปัญหาเข้ามาฉะนั้นมันซ้อนอยู่ในจิตใจเขาจิตใต้สำนึกเขา เปลี่ยนไม่ได้ใบนี้กับใบนี้ก็คล้ายกันอันนี้ก็คือเป็นเงาอันนี้ก็เป็นอะไรที่เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้ทั้งที่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรไม่ไม่ไม่ควรหรือควรอะไรเงี้ยฉะนั้น The Lover ก็เกิดขึ้นในชีวิตคุณคุณเองก็เลือกไม่ได้ที่จะตัดหรือจะไปอะไรเงี้ยมันให้มันสมบูรณ์แบบก็ไม่ได้เขาเองก็เช่นกันค่ะหรือว่าคุณก็มองว่าเขาเลือกไม่ได้สักทีตัวคุณเองต้องต้องจัดการต้องพูดต้องคุยต้องเจรจากันถ้ามันเป็นไปในรูปแบบที่ไม่ดีก็ควรจะตัดสินแต่ว่าไพ่แนวโน้มของเขาออกมาดีนะถ้าคุณเป็นในเรื่องของคนที่มาก่อนหรือหรืออะไรเขาก็มองว่าจะให้ความสำคัญนะเอออาจจะพูดคุยกับคุณนะไพ่ของการพูดคุยมันขึ้นมาอาจจะแบบพยายามทำให้คนที่มาก่อนอะไว้วางใจแต่จิตใต้สำนึกก็ไม่ไม่ละทิ้งสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจนะก็คืออ่ะพยายามทำทุกอย่างเหมือนจะเริ่มให้ถ้าได้พูดคุยแล้วก็จะเริ่มเหมือนจะพูดว่าจะทำดีขึ้นจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ได้นะคะอ่ะแต่ว่าเรายังไม่รู้นะว่าสิ่งที่นี้มันจะเป็นแนวโน้มไหมนั่นมันคือเรื่องราวที่เขากำลังเผชิญอยู่กับคุณเผชิญอยู่ทีนี้มาดูค่ะขอความรู้สึกลึกๆของคุณที่มีต่อเขาหรือต่อเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้จริงๆแล้วคุณต้องการอะไรหรือรู้สึกยังไงกับเขากันแน่นะคะขอดูนะจิตใต้สำนึกลึกๆของคุณนะคะ The Fool นะคะสี่ไม้เท้าแล้วก็สามเหรียญคุณเนี่ยอันนี้ก็สามเหรียญอันนี้ก็สามเหรียญคุณอยากเจรจาแล้วค่ะ ว่าตกลงแล้วเราจะต่างคนต่างไป The Fool คือทิ้งค่ะเพราะว่าอะไร The Fool คือคนที่อิสระเป็นคนโสดมีแฟนก็ได้แต่ เหมือนมีทิ้งทิ้งคว้างๆอะค่ะมีกี่คนก็ไม่ได้นี่นะคะหรือว่าจะกลับมาเป็นครอบครัวที่มันอบอุ่นคุณต้องการการเจรจาแบบนี้ชัดเจนค่ะนะจะไปต่อหรือหยุดเลยวันนี้คุณเหมือนกับจิตใต้สำนึกคุณต้องเนี่ยจิตใต้สำนึก The Lover จะเอายังไงนะ The Lover มันไม่ชัดเจนมาตลอดหรือว่าทำแบบนี้มาตลอดฉะนั้นต้องการการเจรจาแล้วค่ะถ้าถ้ามันไม่หยุดมันก็ควรจะต่างคนต่างไปถ้าจะดีก็ดีเลยนะสี่ไม้เท้าเนี่ยการแต่งงานการใช้ชีวิตคู่การทำกิจการที่มันมั่นคงแล้วนะคะแต่อันนี้มันคือโสดไงนะฉะนั้นคำพูดอยู่ระหว่างกลางมันกลายเป็นว่าอ่ะทางสว่างมันคือสองทางนี้เห็นไหมคะอันนี้มันอึมครึมนะเห็นไหมแต่อันนี้คือสว่างนะอืมนะถ้าไปโสดก็ไปเลยให้มันจบๆนะหรือว่าจะดีก็ดีให้มันจบๆแต่คุณรู้เหตุและผลอยู่แล้วเพราะว่าสิ่งที่เขาทำมามันไม่ได้มันไม่ได้ชัดเจนมาตลอดฉะนั้นวันนี้ก็เหมือนมันมันมีการที่แบบ เตรียมคำพูดเตรียมเตรียมจัดการเตรียมเอกสารที่ต้องพูดคุยกันอะไรเงี้ยอ่ะมาดูเขาบ้างค่ะจริงๆแล้วเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณจิตใต้สำนึกลึกๆนะระหว่าง ที่เขามีกับคุณหรือเรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเขารู้สึกนึกคิดยังไงคะ ชาวราศีพิจิกคนคนนั้นลองนึกถึงหน้าเขานะคะ อัศวินถือไม้ ห้าเหรียญแล้วก็หกถ้วย จริงๆเข้าใกล้กันก็มีแต่ปัญหานะความรู้สึกเขานะอัศวินถือไม้เท้าอะ เจอกันก็มีแต่เรื่องร้อนเรื่องไม่สบายใจพูดคุยกันไม่เข้าใจความรู้สึกมันลดน้อยถอยหลังลงเย็นชาต่อกันหันหลังให้กันแล้วนะคะมีคนต่างคนต่างคิดต่างคนต่างรู้สึกแล้วนะคะมันเป็นไพ่ของความขาดขาดความเข้าใจขาดการหันหน้ามาพูดมาคุยกันนะคือมีแต่ความรู้สึก ห่างเหินออกไปเรื่อยๆฉะนั้น แต่มันก็มีความผูกพันในเรื่องของความรู้สึกเก่าๆเนี่ยอืออาจจะห่างเพราะคนเก่ากลับมาหรืออาจจะ รู้สึกห่างกันไปแล้วแต่ก็ยังวนเวียนในเรื่องของความรู้สึกว่า เออก็เคยดีต่อกันเคยเป็นคนที่นี่ เอ่อมีอะไรเกี่ยวข้องกันมาก่อนหรือมีทรัพย์สินสิ่งเก่าๆมาร่วมกันจะให้ตัดเลยก็ก็รู้สึกว่าตัดไม่ได้นะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าความรักมันน้อยละแต่มันยังรู้สึกถึงเรื่องของที่ผ่านมาอยู่มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันคาราคาซังนะเห็นไหมนะคนมาก่อนหรือว่าคนที่แบบห่างหายกันไปก็ฝังไว้ในจิตใต้สำนึกนะฉะนั้นมันเป็นลักษณะของคนที่แบบ ก็จะบอกว่าจะให้ตัดก็ตัดไม่ได้จะให้รักร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่เหมือนเดิมนะความรู้สึกเหมือนเพราะว่าปัญหามันมากันตลอดเวลานะมันมีปัญหากันมาอยู่เรื่อยๆมาดูหน่อยค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำ วันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวราศีกรกฎอ๋อ เดือนกรกฎาเนาะเป็นกรกฎไปเลยชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกนะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะจะเป็นยังไงกันบ้าง ขอดูหน่อยค่ะ The Hermit นะ Queen ถือไม้ หกถ้วย หนึ่งไม้แล้วก็ห้าเหรียญโอ้โห ชัดเจนมากๆค่ะนะชัดเจนมากๆก็คือตัวคุณจะเงียบค่ะ จะวิเคราะห์แล้วก็คิดเหตุและผลจะหาทางออกกับเรื่องนี้แต่ทำช้าๆนะคะเพราะอะไรเพราะว่ารู้นะคะห้าไม้เท้าปัญหาของปัญหาของพวกคุณไม่ได้ถูกแก้ง่ายๆอาจจะมีบุคคลที่สามมีเรื่องราวที่ทำให้พวกคุณจัดการมันไม่ได้ง่ายๆฉะนั้นคุณรู้คุณก็เลือกที่จะเงียบค่ะชาวราศีพิจิกนะเออแล้วก็ไต่ตองใช้วิธีคิดเก็บเนื้อเก็บตัวเพราะอะไร ระหว่างพวกคุณมันเป็นการที่จะต้องเริ่มอะไรใหม่ๆแล้วเพราะมันมันยากแล้วจิตใต้สำนึกเขากับคุณมันเห็นคุณได้ห้าไม้เขาได้ห้าเหรียญห้าแปลว่าห้าเป็นไพ่ทาโร่เนี่ยมันเป็นไพ่ของข้อเออมันคือปัญหาจะเป็นห้าดาบห้าเหรียญห้าไม้เท้านะคะหรือห้าถ้วยมันคือปัญหาหมดเลยนะเป็นปัญหาแยกออกไปแต่ละข้อทีเนี้ย เขาเองก็รู้สึกว่าความรักมันขาดหายไปแล้วแต่อย่างเมื่อกี้ที่บอกค่ะบางคนหายไปเพราะคนรักเก่ากลับมามีคนเก่ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนถึงมันขาดหายไปแต่ยังรู้สึกถึงข้อดีรู้สึกถึงอดีตหรือรู้สึกถึงความผูกพันอะไรที่เกี่ยวข้องกันมาในอดีตฉะนั้นเขาเลยยังตัดไม่ชัดเจนแต่ระหว่างพวกคุณเนี่ยฮะมันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันจะต้องเริ่มใหม่เริ่มเริ่มใช้ชีวิตตัวเองเริ่มแก้ปัญหาของตัวเองมันมีควีนถือไม้มาด้วยอาจจะยังเป็นคนที่ต้องเกี่ยวข้องกันด้วยเรื่องธุรกิจเรื่องการงานหรือทำงานที่เดียวกันนะฮะแต่มันเป็นลักษณะของ การพยายามเป็นตัวของตัวเองละระหว่างพวกคุณนะฮะคุณเองเป็น The Hermit ก็เงียบแล้วก็พยายามดึงความเป็นตัวเองกลับมาเขาเองยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆแต่ก็พยายามทำอะไรที่เป็นตัวของตัวเองใช้ชีวิตเป็นของตัวเองนะฉะนั้นความขาดเขาเองอาจจะบกพร่องในเรื่องของความรักที่มัน ลดน้อยลงไปแล้วนะ คุณเองก็รู้ว่าปัญหามันไม่ถูกแก้ไขมันก็เลยต่างคนต่างหันหลังให้กันในครึ่งเดือนหลังนี้อาจจะแบบมีความเงียบนะคะคุณอาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ไต่ตองนะไม่ คือเหมือนกับพยายามจะฟื้นความเป็นตัวเองกลับมาทั้งคู่อะค่ะนะเออมันรู้ต่างคนต่างรู้อะเขาอาจจะไปโฟกัสสิ่งเก่าๆที่เขาเคยทำหรือว่ายังนึกถึงเรื่องเก่าๆระหว่างคุณเขาก็เลยตัดปัญหาออกไปไม่ได้แต่มันก็รู้สึกว่ามีความเย็นชาความรักมันถูก เพิกเฉยมันจะทะเลาะกันบ่อยด้วยไพ่ห้าไม้เนี่ยมันไม่ได้แก้ไขสักทีห่างกันไปเรื่อยๆตอนแรกทะเลาะกันหายแค่สามวันเดี๋ยวนี้มันอาจจะมาเป็นหนึ่งเดือนมาเป็นสองเดือนบางคนเป็นหกเดือนเย็นชาต่อกันเรื่อยๆนะฉะนั้นไพ่บอกว่ามันเหมือนลักษณะของคนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองนะไม่ไม่ไม่พยายาม เคลียร์แล้วอะเออนะทั้งที่คุณเหมือนจะจะพูดหรือจะจะจัดการแต่ว่าขออยู่เงียบๆเพื่อวิเคราะห์ก่อนนะฮะอ่ามาดูซินะเซียมซีอี้จริงอยากบอกอะไรกับชาวราศีพิจิกคะพลังงานของเรื่องราวพวกคุณ ความยากลำบากซ้ำซากต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่มันจริงๆค่ะนะคะคุณเจอกับเรื่องราวที่มันซ้ำซากปัญหาที่มันซ้ำซากคุณก็เลยพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ไม่ได้เปลี่ยนแปลงที่เขานะคุณอาจจะพยายามเปลี่ยนแปลงที่เขามาเยอะแล้ววันนี้มันเหมือนกลายเป็นว่าต่างคนต่างพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองมากกว่าที่จะให้ทุกอย่างมันแบบดำเนินไปนะคุณเองก็พยายามที่จะใช้ชีวิตแบบไม่ไม่พึ่งพาเขาไม่ไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่คาดหวังกับเขานะเขาเองก็พยายามใช้ชีวิตที่มันเหมือนกับว่ารู้ว่าความรู้สึกมัน มันแก้ไขไม่ได้แล้วเขาก็พยายามจะใช้ชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ อ่ะมาดูกันค่ะ มาดูนะเขาอาจจะกลับมาวนเวียนนะแต่ว่ามันไม่ได้กลับมาในรูปแบบของความรู้สึกที่ที่มันเป็นความรักอะค่ะแต่มันเป็นความรู้สึกผิดหรือความรู้สึกว่ายังต้องมีคุณอยู่ในชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ย อ่ะหลับตานะชาวราศีพิจิกลองอธิษฐานดูค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคุณอยากบอกอะไรกับคุณคะการงานการเงินนะคะความรักสุขภาพแล้วก็อยากแนะนำอะไรหรือเปล่านะอ่ะลองหลับตาดูค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ The Sun นะ The Fool โอ้โหไพ่ของการเริ่มต้นทั้งหมดเลย ถ้าคุณ จะเริ่มต้นใช้ชีวิตให้มีความสุขให้กับความอิสระให้กับการเริ่มต้นใหม่ที่มันเป็นสีเรืองรองที่เป็นชีวิตที่มันมันเจอแต่ความสุขค่ะคุณต้องปลดปล่อยตัวเองนะคุณต้องปลดปล่อยตัวเองถ้าคุณปลงได้คุณตัดได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณบอกว่า The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะการ The Fool ก็เป็นไพ่ของการเริ่มต้นต่างไพ่เริ่มต้นทั้งสองใบเลยชีวิตคุณถ้าคุณปลดทุกข์นี้ไปได้คุณเปิดหูเปิดตาเปิดความคิดของตัวเองปลดล็อกคุณความสุขคุณมาแน่นอนค่ะคุณหาความสุขได้ด้วยตัวคุณเองค่ะนะอย่าคาดหวังกับคนที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ตอนนี้นะเพราะอะไรเพราะคำความคาดหวังของคุณมันกลายเป็นไปผูกมัดตัวของคุณเองค่ะเนาะนั่นก็ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากบอกค่ะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดเลยนะฉะนั้นถ้าคุณได้เริ่มความรู้สึกใหม่ๆความรักใหม่ๆการเริ่มเป็นตัวเองแบบใหม่ๆไม่ไม่ยึดติดกับอะไรบางอย่างนั่นแหละคือการเริ่มที่คุณจะได้เริ่มชีวิตที่ดีขึ้นค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชาวราศีพิจิกขอบคุณชาวส่องดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มานะคะสวัสดีค่ะ